กราบสวัสดีคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ หลวงตามหาบัวท่านได้เมตตาเล่าให้พระเณรและศรัทธาธรรมทั้งหลายได้ฟังอย่างทั่วถึง ท่านเล่าว่า เหตุการณ์ที่วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ในวันนั้นท่านได้นัดพบกับหมอเจริญ ซึ่งกำลังเตรียมตัวจะบวชตามประเพณี และในวันเดียวกันนั้น ได้มีหญิงสาวอายุไม่มากไม่น้อยคือกำลังเป็นสาวเต็มตัวนั่นเอง ส่วนเรื่องของหน้าตาจะว่าสวยก็ไม่น่าจะใช่ และเธอทำอาชีพอะไรนั้น หลวงตาท่านก็ไม่ได้ถาม แต่สันนิษฐานว่าคงจะเป็นชาวบ้านธรรมดา หาเช้ากินค่ำนั่นเอง ท่าทางออกไปทางนักเลงพอตัว สังเกตจากการพูดการคุย ไม่นุ่มนวลเหมือนผู้หญิงพื้นบ้านทั่วไป กำลังคุยอยู่กับหมอเจริญนานพอสมควร ก็ไม่รู้ว่าหมอเจริญแกไปคุยเกลี้ยกล่อมอีท่าไหน หญิงสาวจึงยอมเปิดเผยความจริงที่เกิดขึ้นในตัวเธอ นั่นก็คือเธอเป็นปอบ หลวงตาบอกว่าตอนนั้นท่านนั่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ท่านจึงได้นำมาเล่า ทำเอาผู้ฟังขนลุกขนพองไปตามๆกัน เพราะมีหลายคนที่ไม่รู้เรื่องของปอบหรือผีปอบว่ามันคืออะไรกันแน่ เกิดมาก็ได้ยินคนเล่าลือกันแล้วว่าปอบเข้าไปกินคนโน้นคนนี้ในหมู่บ้าน แต่ไม่รู้หรอกว่าปอบคืออะไร ที่จริงปอบก็คือผี และผีมันก็คือปอบ มันเป็นผีที่ชอบเข้าสิงในตัวคนป่วย หรือผู้ที่ขวัญอ่อน เพื่อกินตับไต หรือไม่ก็ต่อรองยื่นข้อเสนอกินโน่นกินนี่ หากรับปากว่าจะจัดให้ตามคำขอก็จะออก หากไม่ทำตามก็จะเอาชีวิตของร่างที่สิงอยู่ไปด้วยแต่ทว่าญาติญาติก็หัวแหลมเท่าทันมันเหมือนกัน โดยยอมจัดหาให้ตามที่มันต้องการ อยากจะกินอะไรก็บอกมา ไก่ดิบๆสดๆ ปลาดิบ หรือเนื้อวัวเนื้อควายดิบๆ หมูเป็นๆทั้งตัวก็จะหาให้ แต่ต้องมีข้อแม้ว่าต้องออกจากร่างของคนป่วยไปก่อน คนก็มีเงื่อนไขเหมือนกัน หากยอมทำตามเงื่อนไขก็จะจัดให้ เมื่อผีหรือผีปอบมันออกจากร่างไปก็จะจัดหามาให้ตามที่มันต้องการ อยากจะกินหมูก็ปั้นเป็นรูปหมู อยากจะกินเนื้อดิบ หากไม่มีเนื้อสดๆขายแถวนั้น ก็เอาดินน้ำมันปั้นให้เหมือนก้อนเนื้อ ทาสีแดงเหมือนกับเนื้อ แล้วใส่จานให้ พร้อมกับบอกให้มันกิน แล้วก็ให้หายกันไป เรียกได้ว่าคนก็หลอกผีได้เหมือนกัน ทีนี้กลับเข้าสู่เรื่องราวของหลวงตามหาบัวครับคุณผู้ฟัง มีผู้บันทึกไว้ดังนี้ อย่าว่าเขาเป็นปอบ เป็นผีก็เหมือนกัน คนนั้นคนนี้เป็นปอบ มันมีผีมาสิงเขาเรียกว่าปอบ เอ๊ะ หญิงคนนั้นชื่อว่าอะไรนะหมอเจริญ ท่านซักเอาจนตาแห้ง นั่งดูหญิงคนนั้น หมอเจริญเป็นนักเรียนแพทย์ปัจจุบัน อยากรู้ชัดๆ เป็นอย่างไรกันแน่ แกก็เล่าให้ฟังจริงๆ แกเล่าอย่างอาจหาญ นี่นั่น เหมือนกับอ้าปากด้วย ลืมตาไม่หลับด้วย อ้าปากด้วย คือแกพูดมันน่าฟัง ถ้าวันไหนมันหิว มันจะดิ้นอยู่ในนี้ เจ้าของจะรู้สึกรำคาญว่าอย่างนั้น ปอบส่วนมากมักจะออกทางตา เมื่อออกไปแล้ว เจ้าของก็คลายร้อนใจ กลัวว่ามันจะไปกินคนเข้า ถูกหมอเก่งๆ เขาไล่ติดตามมา ก็มาหาเราได้ ถ้าคนไล่ผีไม่เก่ง คนไล่ผีไม่รู้ มันก็กินคน พอมันกินอิ่มแล้ว ก็จะกลับมาหาเจ้าของ เข้าทางหูบ้าง ทางตาบ้าง ทีนี้ก็จะรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนทั้งวัน ถ้ามันได้ไปกินอิ่มๆมาแล้ว จะทำให้ง่วงนอนทั้งวันเลย แต่ถ้ามันหิวแล้ว เจ้าของก็จะรู้สึกกระวนกระวาย คือมันก่อกวนภายใน ครั้นถ้าจะออกไปกินแล้วมีคนจับได้ เขาก็จะถูกไล่ละสิว่า อีนี่เป็นปอบ พอเขาไล่ตามมา ก็มาโดนเอาเราเข้า เหตุที่เป็นปอบก็เพราะไปสักว่าน เขาเรียกกันว่าว่านกระจาย สักอยู่บนหัวนี่ ให้เขาสักว่านให้ที่กระหม่อม แล้วอยู่ยงคงกระพันด้วยนะ เมื่อสักแล้วแทงก็ไม่เข้า ฟันก็ไม่เข้า ปืนยิงก็ไม่ออก นั่นแหละเหตุผลที่จะมาเป็นปอบ ก็เพราะว่านอันนี้คือรักษาไม่ได้ แกว่าวิชาที่ขัดกับสิ่งนี้ เช่นกินของดิบอย่างนี้นะ ถ้ากินเนื้อดิบปลาดิบอย่างนี้เข้าไป มันจะไปขัดกับวิชานี้ ถ้าขัดแล้วจะทำให้เป็นปอบได้ ถ้าไม่ขัดก็ไม่เป็นไร สิ่งที่ทำให้ขัดกัน ก็เช่น ไม่ให้กินเนื้อ หรือไม่ให้กินปลาดิบ หรืออย่างลาบเลือด หรือเครือกล้วย ก็ห้ามให้ไปลอด นี่ก็ไปลอดไม่ได้ มันผิด นี่แหละที่แกเล่าให้ฟัง หลวงตามหาบัวเล่าต่อไปอีกว่า เมื่อท่านฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่า การเป็นปอบนี้มันก็พิลึก ตอนนั้นท่านบอกว่ากำลังจะเดินทางไปวัดดอยธรรมเจดีย์กับหมอเจริญ โดยท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์เป็นพระอุปัชฌาย์ หมอเจริญท่านบวชแทนค่าน้ำนมแม่ อันที่จริงก็คือบวชตามประเพณีที่ชายไทยทุกคนอายุครบบวชคือ ยี่สิบ ปี จะต้องบวชเพื่อแทนคุณบิดามารดา บวชอย่างนี้ไม่ได้บวชเพื่อหวังนิพพานแต่ประการใด คือคนเก่าคนเฒ่าที่มีความเชื่อว่าหากลูกชายบวชให้แล้ว พ่อและแม่จะสุขสบายได้เกาะผ้าเหลืองของลูกชายขึ้นสวรรค์ วันนั้นพอดีผู้หญิงคนนั้นมารอขึ้นรถอยู่หน้าวัด และได้พบกับหมอเจริญ ทีนี้ก็คุยกันแล้วก็เข้ามาคุยกันในวัด หมอเจริญก็ถามเธอว่าทุกวันนี้ยังเป็นปอบอยู่หรือเปล่า เธอก็ได้ตอบว่าก็ยังเป็นอยู่ ยังแก้ไม่ตก เนื่องจากว่านที่เขาสักไว้บนกระหม่อมนี่แหละ มันมีอำนาจและอิทธิพลมาก ก็ว่านกระจายที่เขาสักให้ เขาลงคาถากำกับไว้ด้วย เมื่อเราทำผิดกับข้อสัญญาก็กลายเป็นปอบ เธอนิ่งแล้วพูดต่อ ถ้ามีหมอปราบผีเก่งๆ มันก็ไม่ไปกินใคร เพราะเขาจะจับมันมัดไว้ด้วยสายสิญจน์ หรือจะเอาเชือกระกำที่เขาลงอาคมไว้ เมื่อเจออย่างนี้มันก็ไปไหนไม่ได้ แล้วเขาก็จะถามผีตนนั้นว่า มึงเป็นใคร มาจากไหน เมื่อผีมันจนตรอก คืนไม่บอกก็จะโดนหมอผีเล่นงานเอา คือทรมานด้วยวิธีต่างๆ ผีมันก็กลัวตายเหมือนกัน มันก็ต้องบอกละสิว่ามันมาจากไหน มาจากที่โน่นที่นี่ และคนนั้นคนนี้เป็นเจ้าของ และมันยังบอกทางให้ด้วยว่าบ้านอยู่ตรงไหน แล้วเจ้าของปอบมันจะรอดหรือ เมื่อหมอผีรู้เช่นนั้น ชาวบ้านก็รู้ด้วย ว่าเธอเป็นปอบ เลี้ยงผีปอบ จะอยู่ในสังคมของคนในหมู่บ้านต่อไปไม่ได้ ต้องขับไล่ให้ออกไปจากหมู่บ้าน หาที่อยู่ใหม่ และห้ามเข้ามาแตะต้องคนในหมู่บ้านอีกต่อไป หมอเจริญนั่งฟังด้วยความตั้งใจและเชื่ออย่างสนิทเลย หลวงตาว่าวิชาอาคมนี้มันแปลก หมอแผนปัจจุบันอย่างหมอเจริญก็ยังเชื่อว่าปอบมีจริง เพราะรู้เห็นมาแล้วจากคำสารภาพของคนที่เป็นปอบ และที่สำคัญเธอได้เปิดกระหม่อมให้ดูด้วย มีลายสักว่านจริงๆ ว่านกระจายนี้มันร้ายแรงนัก คาถาอาคมมันมีพลังและมีอำนาจ สามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมาได้ นั่นคือเป็นปอบออกเที่ยวหากินตับกินไตกินไก่ชาวบ้าน แม้ในปัจจุบันก็เคยมีข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับหมู่บ้านผีปอบ คนเป็นปอบไม่มีใครอยากจะอยู่ใกล้ เพราะเกิดมันหิวขึ้นมา มันไม่รับรู้หรอกว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ มันกินหมด แต่ปอบรายนี้เป็นสาวแท้ๆ ทำไมไปสักว่านกระจายเพื่ออยู่ยงคงกระพัน เพราะส่วนมากการลงของสักว่านจะเป็นผู้ชายมากกว่า ที่ลงของขลังให้อยู่ยงคงกระพัน ผู้หญิงไม่ค่อยมีเรื่องชกเรื่องต่อย เรื่องฆ่าฟันรันแทง เรื่องยิงกันเหมือนผู้ชาย จึงมีไว้ป้องกันตัว ไม่เข้าใจว่าเธอสักทำไม ถ้าเผื่อเสน่ห์ให้ผู้ชายหลงก็ว่าไปอย่าง นี่แหละครับคุณผู้ฟัง อย่าเล่นกับวิชาอาคม อย่าลองกับวิชาอาคม อย่าลองกับว่านที่เราเห็นเป็นเพียงหัวของหญ้าหรือหัวของพืชชนิดหนึ่งเท่านั้น สมัยโบราณเขาฆ่ากันด้วยวิชาอาคมก็มีมาแล้ว อย่าลืมสิ่งที่คิดว่าทำไม่ได้แต่ทำได้ ศาสตร์ลี้ลับเหล่านี้มันเป็นศาสตร์เหนือโลก หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน หรือพระธรรมวิสุทธิมงคล ท่านเป็นที่รู้จักในฐานะพระนักปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ผู้มีปฏิปทาที่มั่นคงแน่วแน่ เด็ดขาด และจริงจัง โดยบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่น ต่างนับถือกันว่าท่านเป็นผู้มีปฏิปทาที่คล้ายคลึงกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตมากที่สุด การกล่าวขวัญถึงท่านในหมู่ผู้ศรัทธามีอยู่ด้วยกันหลายเรื่องและค่อนไปในเชิงอภินิหาร เช่นการรู้วาระจิตของบุคคลอื่น การที่เศษผม เศษเล็บ และชานหมากของท่านกลายเป็นพระธาตุไปตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นต้น ผู้ที่มีประสบการณ์ในการได้พบกับหลวงตามหาบัวล้วนรู้สึกเย็นสงบในจิตใจ แต่ก็ยังมีคนอีกมากมายที่ไม่เข้าใจและทำการลบหลู่ดูหมิ่นพระอริยสงฆ์เช่นหลวงตา ซึ่งท่านได้กล่าวเล่าเอาไว้ในหนังสือญาณสัมปันโนธรรมานุสรณ์เกี่ยวกับประสบการณ์ที่มีนายพรานมาหมายจะเอาชีวิตท่าน ท่านได้เล่าไว้ว่า สมัยเราพักอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มันเป็นกรรมบันดาลอย่างไรไม่ทราบ พูดถึงสัตว์กับพระนี้รู้เข้าใจกันมากทีเดียว ผ้าเหลืองหม่นของพระไปไหนไม่เป็นภัยต่อใครๆ เราไปอยู่ในป่าในเขาก็มีพวกสัตว์นี้เข้ามาอยู่ด้วย คือว่ามันอยู่ข้างนอก มันกลัวในพราน กลัวพวกสัตว์ด้วยกัน เช่นเสือร้ายเอาไปกินบ้าง คนฆ่าบ้าง ถ้ามาแอบอยู่กับพระย่อมปลอดภัย ไม่ค่อยเป็นอะไร เราไปพักคนเดียวในป่า เป็นที่ดงลุ่มๆ พวกเนื้อพวกอีเก้ง พวกหมู พวกเสือ พวกหมี ล้วนอาศัยอยู่เต็มในนั้น เห็นว่าที่นั่นมันสงัดดี และห่างจากหมู่บ้านกิโลกว่าๆ ไม่ไกลนัก บางบ้านก็สองกิโล สามารถบิณฑบาตกับเขาพอได้อาศัย ขณะนั้นมีพวกนายพรานมาหาล่าเนื้อ เขาดาหน้ากระดานล้อมโอบป่าเข้ามา นายพรานดักอยู่ข้างหน้า กลางป่าเป็นบริเวณสัตว์อยู่ แล้วพวกนี้ไล่ดาหน้าเข้าไป เคาะไม้เคาะอะไรไป ร้องโวกเวกโวกเวกไป เพื่อไล่เนื้อให้ไปอยู่รวมในจุดเดียว เราก็อยู่ในป่านั้น พรานก็ล้อมเข้ามาจนกระทั่งถึงที่เราพัก มันทำให้เราสลดสังเวชเหลือประมาณ เราก็ดูว่าบ้านเราเมืองเรามีศาสนา ถ้าเป็นคนไม่รู้เรื่องเราจะบอก นี่มันรู้เรื่องแล้ว มันแกล้งเฉยๆ เราก็เลยไม่สนใจ เพียงคิดในใจว่า เอ บ้านนี้เมืองนี้ มันเป็นยังไงกันนะ คนเราก็ต้องมีความละอายแก่ใจ เกรงกลัวต่อบาป จะมาล่าสัตว์บริเวณพระอยู่ได้ยังไง โอ้ ชาวบ้านนี้ช่างหยาบหนาเสียจริงๆ พวกนายพรานเขามีข้อกติกากันคือ ใครไปตรงไหนให้ไปตรงนั้น ไปที่อื่นไม่ได้ เวลาล่าเนื้อ เขามีกติกาอยู่สองอย่าง คือหนึ่ง นายพรานยิงไม่ถูก เขาเฆี่ยนนายพราน สอง ถ้าลูกน้องไล่ไปไม่ตรงจุดที่เขาทำเครื่องหมาย ก็ต้องถูกเฆี่ยน เพราะฉะนั้นพวกสัตว์และพวกพรานมันจึงมาถึงที่ที่เราพักอยู่ มีพรานคนหนึ่งเดินจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมายืนอยู่ข้างหน้า มันโกรธที่พวกเนื้อตื่นหนี จึงตะโกนชี้หน้าด่าเป็นภาษาอีสานว่า พระห้ากินหัวมึง มึงมาอยู่ตายหยังบ่อนนี้ กูสิเอาปืนยิงหัวมึง มึงบ่จักมองไล่เนื้อคนบ่ มันด่าแล้วมันก็ไป มันไม่ยิงหัวเราหรอก มันด่าเฉยๆ แต่กิริยามันอุจาด เราก็เฉย พวกลูกน้องได้ยินมันพูดอย่างนั้น ก็ยืนฟังหน้าแห้ง เพราะมีบางคนที่เขาเคารพพระ เป็นแต่เพียงนายสั่งให้ไปอย่างไรก็ไปอย่างนั้น จะหลีกไม่ได้เขาจะเฆี่ยนเอา สักประเดี๋ยวผู้เฒ่าซึ่งเป็นโยมอุปถากที่ดูแลเราก็เข้ามา แกจึงไปขนาบพวกนั้น พูดขึ้นเสียงดังเหมือนกันว่า พวกห้ากินหัวสู คันสูหิวสิตาย สูเป็นหยังบ่เอางัวอยู่คอกกูมาขากิน สูมาไล่อีหยัง ไล่เนื้อพระวัดพระว่าครูบานี่ กูตัวเป็นผู้เอามา เอาเพิ่นมาเนี่ย พวกพรานได้ฟังแกด่าว่าแล้วก็เฉยไม่พูดอะไร ต่อมาอีกไม่นาน ประมาณเกือบเกือบอาทิตย์ ไฟก็เริ่มไหม้ลุกลามบ้าน และยุ้งข้าวของพรานคนที่ด่าเราจนเกลี้ยงหมด ทั้งๆที่ตัวเขานอนอยู่ในบ้าน เวลากลางวันแสกๆ ไหม้ก็ไหม้เฉพาะบ้านและยุ้งข้าวของแกหลังเดียวเท่านั้น แล้วทางหลวงเขาก็ปรับสินไหมอีกในฐานะละเมิดกฎ คือไม่สามารถดูแลยุ้งข้าวได้ ต่อจากนั้นอีกพอตกเดือนพฤษภาคม แกไปทอดแหไปได้ปลามาแล้ว เดินไปเก็บใบมะขามอ่อน จะมาต้มปลา จึงปีนต้นมะขาม ขณะปีนพลาดตกลงมาโดนเสารั้วปลายแหลมๆ เสียบตูด ทะลุตายคาที่เลย พวกชาวบ้านมาเห็นดังนั้น ก็ร้องบอกข่าวกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่า มันจะตายกันทั้งบ้าน ไอ้พวกที่ไปล่าเนื้อขู่ยิงพระ จึงกลัวกันจนจะเป็นบ้าไปเลย นี่มันเป็นสิ่งน่าคิด น่าพิจารณา เราพูดตามเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนั้น เรื่องศาสนานี้สำคัญอยู่นะ เป็นเรื่องลึกๆลับๆอยู่ ผ้าเหลืองนี้จึงมีอำนาจอยู่ลึกๆ เพราะธรรมเหนือวิทยาศาสตร์ เรื่องบุญเรื่องกรรมเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง หากเอ่ยถึงหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน หลายคนคงนึกถึงท่านในฐานะพระวัดป่า ผู้เป็นอรหันต์ยุคใหม่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ บางอาจจะนึกถึงกองผ้าป่ากู้ชาติ กองทองเหลืองอร่าม และเงินดอลลาร์จำนวนมาก ที่มอบแก่คลังหลวง เพื่อช่วยให้ประเทศไทยรอดพ้นจากพิษเศรษฐกิจตกต่ำ ยุคต้มยำกุ้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิ่งที่ท่านมักเทศย้ำเตือนเสมอ คือต้นเหตุของปัญหาที่แท้จริงของชาติเราในครั้งนั้น ก็เนื่องจากมนุษย์เราขาดธรรมะนั่นเอง หลวงตากล่าวว่าที่ท่านออกมาช่วยชาติในครั้งนี้ สิ่งที่ท่านต้องการฟื้นฟูเป็นอันดับหนึ่ง ก็คือจิตใจ แล้ววัตถุก็จะฟื้นฟูติดตามกันมา เดิมทีหลวงตามหาบัวไม่เคยคิดจะบวช แต่ยอมบวชเพื่อพ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองตามคติความเชื่อโบราณ ด้วยความเป็นคนจิตใจหนักแน่น ลองได้ทำอะไรแล้วก็จริงจัง ไม่เคยเลาะแหละ ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานว่า เมื่อจบปริญญาธรรมสามประโยคแล้วจะออกปฏิบัติกรรมฐาน โดยถ่ายเดียวเท่านั้น ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข เพราะอยากพ้นทุกข์เหลือกำลัง อยากเป็นพระอรหันต์ หลวงตามหาบัวถือกำเนิดในครอบครัวชาวนาแห่งสกุลโลหิตดี ณ ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ขณะที่แม่ตั้งครรภ์นั้น ได้ปรารภขึ้นในครอบครัวและหมู่ญาติว่า ธรรมดาทารกในครรภ์ เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาต้องดิ้นบ้าง ไม่มากก็น้อย พอให้แม่รู้สึก แต่ลูกคนนี้ แปลกกว่าคนอื่น ตรงที่นอนนิ่งเงียบ เหมือนไม่มีลมหายใจ จนบ่อยครั้งทำให้แม่คิดตกอกตกใจว่า ไม่ใช่ตายไปแล้วหรือ ทำไมถึงเงียบผิดปกตินัก ครั้นเวลาจะดิ้น ก็ดิ้นผิดทารกทั่วๆไป คือดิ้นเสียจนแม่เจ็บในท้อง ครั้นพอถึงระยะจะคลอด ก็เจ็บท้องอยู่ประมาณสามวัน ก็ไม่เห็นว่าจะคลอดแต่อย่างใด เจ็บท้องอยู่อย่างนั้น ชนิดจะเอาให้ล้มให้ตายไปเลย เสร็จแล้วก็หายเงียบไป จนกระทั่งคิดว่า ไม่ใช่ตายไปอีกแล้วหรือ แล้วก็กลับดิ้นขึ้นมาอีก คุณตาของท่าน ทายถึงอุปนิสัยของทารกในครรภ์ว่า ถ้าหากเป็นชาย ชอบไปทางไหน เรียกว่าขาดเลยทีเดียว เป็นคนจิตใจหนักแน่น ลงได้ทำอะไรแล้ว ทำจริงทุกอย่าง ไม่มีเหลาะแหละ เมื่อทารกคลอดออกมา มีสายรกผ้าเฉวียงบ่าออกมาด้วย คุณตาเห็นดังนั้นจึงพูดขึ้นว่า สายบาท สายบาท แล้วทำนายไว้เป็นสามอย่าง คือเป็นนักปราชญ์เหยียบแผ่นดินสะเทือน ถ้าเป็นนายพรานก็จะมีความชำนาญ หรือลั่นสถานป่า ถ้าเป็นโจรก็เป็นประเภทคุกตารางแตก ต่อมาเมื่อได้เรียนหนังสือ ท่านเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่ง มีความขยันอดทน และมีความรับผิดชอบสูง แต่เมื่อเรียนจบชั้นประถมปีที่สาม ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับสูงสุดในสมัยนั้นแล้ว ก็ไม่ได้เรียนต่อในชั้นใดอีกเลย ท่านเป็นคนที่มีอุปนิสัย ถือความสัตย์ความจริง ทำอะไรทำจริง ไม่อยากให้คนรู้คนเห็น มีความทรหดอดทนเป็นเลิศ เวลาทำงานจะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จงาน ถ้าไม่มืด หรือไม่ใช่เวลากินข้าวกลางวันก็ไม่เลิก จนพวกน้องๆ พากันมาบ่น ให้พ่อแม่ฟังว่า ถ้าพ่อแม่ไปทำงานด้วย พี่ชายจะทำงานไม่ยอมเลิกยอมหยุด ยังกับว่าจะเอาให้น้องๆตายไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว แม้ในยามบวชเป็นพระแล้ว เวลาทำความเพียร ท่านก็ไม่ยอมให้ใครเห็นได้ง่ายๆ มักหลบไปเดินจงกรมอยู่ในป่ายามค่ำคืน เมื่ออายุครบสมควรจะบวชได้แล้ว พ่อได้ปรารภเรื่องนี้ขึ้นในขณะที่กำลังรับประทานอาหารว่า มีลูกชายหลายคน แต่ไม่มีลูกคนไหนคิดจะบวชให้ได้เห็นผ้าเหลืองก่อนตาย ให้ได้ตายอย่างเป็นสุขหายห่วง แต่พอพ่อขอให้บวชให้ทีไร ท่านก็ไม่เคยตอบ ไม่เคยพูด เหมือนไม่มีหูไม่มีปาก แต่ครั้งนั้น เมื่อพ่อได้กล่าวว่า ถ้าพ่ออาศัยท่านไม่ได้แล้ว พ่อก็หมดหวัง พ่อหวังใจอาศัยท่านเท่านั้น พอพ่อว่าอย่างนั้น น้ำตาพ่อก็ร่วงปุ๊บปั๊บ ส่วนแม่เองพอมองเห็นพ่อน้ำตาร่วง แม่เองก็น้ำตาร่วงไปอีกคน เราเห็นอย่างนั้น เกิดการสะเทือนใจทนดูไม่ได้ ก็โดดออกจากวงรับประทานอาหารไปเลย นั่นแหละเป็นต้นเหตุให้เราตัดสินใจบวช อันว่ามรรคผลนิพพานจะมีอยู่เหมือนครั้งพุทธกาลหรือไม่ ท่านเก็บความสงสัยนี้อยู่ภายในใจ ออกเดินทางมุ่งสู่จังหวัดนครราชสีมา โดยพกหนังสือปาติโมกข์ติดย่ามไปด้วย เพียงเล่มเดียว หมายพบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ด้วยเชื่อมั่นอยู่ภายในใจลึกๆว่า ท่านพระอาจารย์มั่นจะสามารถแก้ข้อสงสัยนี้ได้ และในที่สุดท่านก็ได้ถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น จากนั้นหลวงตามหาบัวก็มุ่งปฏิบัติด้วยความเด็ดเดี่ยวจริงจัง เป็นตายฝากไว้กับธรรม ด้วยศรัทธามั่นแล้วว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่จริง มุ่งมั่นจะครองชัยชนะในการต่อสู้กับกิเลสให้ได้ ท่านพูดเสมอว่า ถ้ากิเลสไม่ตาย เราก็ต้องตายเท่านั้น จะให้อยู่เป็นสอง ระหว่างกิเลสกับเรานั้นไม่ได้ เมื่อหลวงตามหาบัวกระทำการอัตตัถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ตนปฏิบัติจนบรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุด จึงกระทำญาตัถจริยา สงเคราะห์ญาติมิตร เทศนาอบรมพระเณร และโปรดโยมมารดา จนตั้งอยู่ในอริยภูมิ นอกจากนั้นท่านยังทำโลกัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อโลก ด้วยเมตตาธรรมอันเปี่ยมล้น ดังเช่น การช่วยเหลือโรงพยาบาล หน่วยงานราชการ โรงเรียนต่างๆ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ประสบทุกขภัย การทำนุบำรุงศาสนา การจัดตั้งเครือข่ายสถานีวิทยุเสียงธรรมเพื่อประชาชน รวมทั้งการก่อตั้งผ้าป่าช่วยชาติในยามที่บ้านเมืองประสบวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชาติไทย หลวงตามหาบัวหล่อหลอมหัวใจคนไทยให้เป็นหนึ่งเดียว คนไทยทุกหย่อมย่าร่วมกันบริจาคจนได้ทองคำแท่งทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่สิบ แท่ง หนักรวม สิบสาม ตัน เงินดอลลาร์อีก สิบล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ มอบให้กับคลังหลวงเพื่อช่วยจ่ายหนี้ก้อนโตของประเทศไทยในยามนั้น แม้ยามละสังขารไปแล้ว หลวงตายังเมตตาต่อสัตว์โลก สั่งเอาไว้ให้เผาแบบเชิงตะกอนแบบสมถะ เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้เรียนรู้พิจารณาความจริงของธรรมชาติของชีวิตมนุษย์และสรรพสิ่ง เชิงตะกอนอันเป็นที่ตั้งสรีระขององค์หลวงตา กลายเป็นภาพความงามที่ประทับอยู่ในความทรงจำของปวงศิษย์ทุกคน ตรึงทุกสายตาให้หยุดนิ่ง เมื่อยามได้ประสบพบเห็น ด้วยความเรียบง่าย แต่สง่างาม และภูมิฐานอยู่ในที่ เวลามีชีวิตอยู่ เราจะทำความดี ให้โลกทั้งหลายได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม ทำด้วยความเมตตาสงสารต่อโลก เพราะหลังจากนี้เราตายแล้ว เราจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกต่อไป เป็นตลอดอนันตกาล นี่เป็นสัจจวาจาของท่านอาจารย์พระมหาบัว ญาณสัมปันโน ที่ประกาศอย่างองอาจกล้าหาญ นักรบธรรม ผู้เป็นตายฝากไว้กับธรรม ผู้เป็นตายฝากไว้กับธรรม สิ้นกังขาในมรรคผลนิพพาน แม้จะไม่มีใครทราบได้ว่าท่านจะกลับมาเกิดในโลกนี้อีกหรือไม่ แต่ความเมตตาและคุณูปมาการที่ท่านได้สร้างไว้ต่อประเทศไทย และพุทธศาสนายังต้องได้รับการกล่าวขานไปตราบนานเท่านาน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ที่ผมหยิบขึ้นมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังในวันนี้ครับ หากคุณผู้ฟังชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ จะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของคุณผู้ฟังนั่นเองครับ นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญา ไม่มี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ